สติเจตสิก สติเจตสิกคือธรรมชาติที่มีความระลึกได้ในอารมณ์และให้สังวรอยู่กับกุศลธรรมเป็นลักษณะมีอสี่ประการโดยเฉพาะลักขณาที่จตุกะคืออปิลาปานาลักขณามีความระลึกได้ในอารมณ์เนืองๆเป็นลักษณะ อาสัมโมหาราสามีความไม่หลงลืมเป็นกิจวิสยา พิมุขีภาวะปัจจุปัฏฐานามีความจดจ่อต่ออารมณ์เป็นผลถิระสัญญาปัฏฐานาวามีความจำอันมั่นคงเป็นเหตุใกล้หรือกายา ทิสติปัฏฐานะปัฏฐานามีสติปัฏฐานสี่คือกายเวทนาจิตธรรมเป็นเหตุใกล้ สติมีลักษณะสองประการดังที่แสดงในมิลินทปัญหาคือ 1. อปิลาปานาลักขณาสติ 2. อุปคันหานาลักขณาสติ 1. อปิลาปานาลักขณาสติได้แก่สติที่เตือนให้ระลึกไปในธรรมทั้งหลายว่าทำสิ่งนี้ดีสิ่งนั้นชั่วสิ่งนี้เป็นประโยชน์สิ่งนั้นไม่เป็นประโยชน์ทำสิ่งนี้เป็นสติปัฏฐานสี่สิ่งนี้เป็นพละห้าสิ่งนี้เป็นโพชฌงค์เจ็ดสิ่งนี้เป็นมรรคแปดหรือสิ่งนี้เป็นสมถกรรมฐานสิ่งนี้เป็นวิปัสสนากรรมฐานสิ่งนี้เป็นฌานเป็นสมาบัติเป็นวิชาเป็นวิมุตติเป็นกองจิตกองเจตสิก เมื่ออปิลาปานาลักขณาสติเตือนให้ระลึกถึงธรรมเหล่านี้แล้วก็มิได้ ซ่องเสพธรรมอันมิควรเสพกับเสพธรรมที่ควรเสพสตินี้จึงหมายถึงสติที่ประกอบทั่วไปในโสภณจิตย่อมให้ระลึกถึงกุศลธรรมโดยทำหน้าที่กั้นกระแสแห่งนิวรณ์ธรรมจะประกอบด้วยปัญญาหรือมิได้ประกอบด้วยปัญญาก็สามารถให้ระลึกถึงกุศลธรรมโดยชอบได้ 2. อุปาคันหานาลักขณาสติได้แก่สติที่ชักชวนให้ถือเอาคติในธรรมอันดีย่อมระลึกว่าทำสิ่งนี้มีอุปการะทำสิ่งนี้มิได้มีอุปการะถือเอาแต่ธรรมที่เป็นประโยชน์ธรรมที่เป็นอุปการะดุจนายประตูของพระบรมกษัตริย์ถ้าเห็นผู้ใดประหลาดเข้าไปสู่ประตูพระราชวังก็ห้ามเสียมิให้เข้าผู้ใดมีอุปการะแก่พระบรมกษัตริย์ก็ปล่อยให้เข้าไปสู่พระราชฐานย่อมกำจัดเสียซึ่งคน อันใช่ข้าเฝ้า ถือเอาแต่คนที่เป็นข้าเฝ้าให้เข้าสู่พระราชฐานนั้นได้อุปาคันหานาลักขณาสติจึงเป็นสติที่อุปการะแก่ปัญญาโดยตรงได้แก่สติสัมปชัญญะที่เกิดขึ้นในขณะพิจารณากายเวทนาจิตธรรมที่เรียกว่าเจริญสติปัฏฐานสี่อันเป็นปุพพภาคะมรรคซึ่งเป็นเบื้องต้นแห่งมรรคพรหมจรรย์ที่จะอุปการะให้แจ้งพระนิพพานฉะนั้นสติจึงมีสองอย่างคือสติที่ประกอบกับโสภณจิตโดยทั่วไปในขณะระลึกรู้อารมณ์ที่อดีตสัญญาเก็บจำไว้ตามในปริยัติด้วยอาปีลาปานาลักขณาสติ กับสติที่กระทำความรู้สึกตัวขณะกำหนดรูปนามตามความเป็นจริงในการเจริญสติปัฏฐานตามในปฏิบัติด้วยอุปคันหานาลักขณาสติ หิริเจตสิก หิริเจตสิกคือธรรมชาติที่ละอายต่อบาปได้แก่สภาพความเกลียดและละอายต่อการทำงานอันเป็นทุจริตมีอรรถสี่ประการโดยเฉพาะลักขณาที่จตุกะคือปาปะโต ชีขุดฉานะลักขณามีความเกลียดต่อบาปเป็นลักษณะปาปานังอาการานาราสามีการไม่ทำบาปเป็นกิจปาปะโตสังโกจนะปัจจุปัฏฐานามีความละอายต่อบาปเป็นผลอัตตคาราวะปัฏฐานามีความเคารพตนเองเป็นเหตุใกล้ โอตัปปะเจตสิกโอตัปปะเจตสิกคือธรรมชาติที่สะดุ้งกลัวต่อบาปได้แก่สภาพความสะดุ้งกลัวต่อการงานอันเป็นทุจริตมีอรรถสี่ประการโดยเฉพาะลักขณาที่จตุกะคืออุตตาสานะลักขณังมีความสะดุ้งกลัวต่อบาปเป็นลักษณะปาปานังอาการานาราสังมีการไม่ทำบาปเป็นกิจปาปะโตสังโกจนะปัจจุปัฏฐานังมีความละอายต่อบาปเป็นผลปาราคาราวะปัฏฐานังมีความเคารพผู้อื่นเป็นเหตุใกล้หิริและโอตัปปะเจตสิกทั้งสองนี้ย่อมปรากฏขึ้นในโอกาสที่เว้นจากความชั่วหิรินั้นมีความเกลียดบาปเป็นลักษณะโอตัปปะนั้นมีอันสะดุ้งกลัวต่อบาปเป็นลักษณะหิริเปรียบเหมือนหญิงสาวผู้มีสกุลที่ขยะแขยงรังเกียจต่อบาปทำด้วยอำนาจความเคารพตนและอาศัยเหตุภายในเป็นสมุฏฐานได้แก่ เหตุภายใน8ประการคือ 1. กุละละอายต่อบาปโดยคำนึงถึงตระกูลของตน 2. วยะละอายต่อบาปโดยคำนึง วัยของตน 3. พาหุสัจจะละอายต่อบาปโดยคำนึงถึงการศึกษาของตน 4. ชาติมหคตะละอายต่อบาปโดยคำนึงถึงชาติภูมิอันประเสริฐของตน 5. สัตถุมหคตะละอายต่อบาปโดยคำนึงถึงพระศาสดาบิดามารดาครูอาจารย์ 6. ทายาชามหคะละอายต่อบาปโดยคำนึงถึงทายาทที่เป็นใหญ่ 7. สหพรหมจารีมหคตะละอายต่อบาปโดยคำนึงถึงเพื่อนสหพรหมจารีที่เป็นใหญ่ 8. สุรภาวะละอายต่อบาปโดยคำนึงถึงความแกล้วกล้าเข้มแข็งของตน โอตัปปะเปรียบเหมือนหญิงแพทยาผู้มีความเกรงกลัวต่อบาปทำด้วยอำนาจเคารพผู้อื่นและโอตัปปะนี้อาศัยเหตุภายนอกเป็นสมุฏฐานได้แก่เหตุภายนอก4ประการคือ 1. อ ตานุวาทาพยังกลัวต่อการติเตียนตนเอง 2. ปาราวาทานุพยังกลัวต่อการติเตียนจากผู้อื่น 3. ทันทะพยังกลัวต่อราชทัณฑ์คือกฎหมายบ้านเมือง 4. ทุกขติพยังกลัวต่อภายในอบายภูมิ ความละอายและความสะดุ้งกลัวอันเป็นสภาพธรรมของหิริและโอตัปปานี้ไม่เป็นอกุศลเพราะเป็นการละอายและเกรงกลัวในบาปทุจริตโดยพิจารณาเห็นโทษแล้วว่าไม่ควรประพฤติปฏิบัติเหมาะกับผู้พิจารณามรณานุสติโดยเอาความตายมาเป็นอารมณ์หรือผู้ที่กำลังพิจารณาอสุภกรรมฐานซึ่งขณะจิตที่กำลังพิจารณาอยู่นั้นจิตย่อมไม่ตกอยู่ในอำนาจฝ่ายอกุศลหิริและโอตัปปานี้ก็เช่นกันย่อมพิจารณาถึงบาปทุจริตแล้วไม่กระทำกรรมชั่วย่อมบริหารตนให้หมดจดด้วยเหตุนี้หิริและโอตัปปะจึงจัดว่าเป็นธรรมที่คุ้มครองโลกสมดังพุทธดำรัสในอังคุตตรนิกายทุกนิบาตว่าดูก่อนภิกษุทั้งหลายสุขธรรมสองประการนี้ย่อมคุ้มครองโลกธรรมสองประการคืออะไรบ้างคือหิริหนึ่งโอตัปปะหนึ่งดูก่อนภิกษุทั้งหลายสุขธรรมสองประการนี้ย่อมคุ้มครองโลกถ้าหากสุขธรรมสองประการนี้ไม่พึงคุ้มครองโลกไซในโลกนี้จะไม่พึงปรากฏคำว่ามารดาบิดาพี่ป้าน้าอาสามีภรรยาครูอาจารย์ชาวโลกจักได้ถึงความปะปนกันเหมือนอย่างแพะแกะไก่สุกรและสุนัขฉะนั้นดูกรภิกษุทั้งหลายสุขธรรมสองประการนี้แลคุ้มครองโลกอยู่ฉะนั้นจึงยังปรากฏคำว่ามารดาบิดาพี่ป้าน้าอาครูอาจารย์ดังนี้ อาโลภะเจตสิกอาโลภะเจตสิกคือธรรมชาติที่ไม่อยากได้ไม่ติดใจในอารมณ์ได้แก่สภาพจิตที่ไม่อยากได้และไม่ติดอยู่ในกามคุณอารมณ์หรือธรรมอันเป็นปฏิปักษ์ต่อโลภะชื่อว่าอาโลภะเป็นมูลรากแห่งกุศลธรรมมีอาสีประการโดยเฉพาะลัคนาที่จตุกะคืออาลักขภาวะลัคโนวามีความไม่ติดอยู่ในอารมณ์เป็นลักษณะหรืออาเคทะลัคโนมีความไม่กำหนัดยินดีในอารมณ์เป็นลักษณะอาปาลิคหาระโสมีความไม่หวงแหนเป็นกิจอานันลีนะภาวะปัจจุปัฏฐานโนมีความไม่ยึดมั่นในอารมณ์เป็นผลโยนิโสมนสิการะปัฏฐานโนมีการกระทำในใจต่ออารมณ์อันแยบคายเป็นเหตุใกล้สภาพของอาโลภะที่มีความไม่ติดอยู่ในอารมณ์เป็นลักษณะนั้นเหมือนหยาดน้ำที่ไม่ติดอยู่บนใบบัวมีความไม่หวงแหนเป็นกิจเหมือนภิกษุผู้ปล่อยวางมีความไม่ยึดมั่นในอารมณ์เป็นผลเหมือนบุรุษผู้ตกลงไปในของที่ไม่สะอาดฉะนั้นคุณธรรมของอโลภะย่อมเป็นปัจจัยแก่ความไม่มีโรคย่อมได้เสพแต่สิ่งที่เป็นสัปปายะ อาโทสะเจตสิกอาโทสะเจตสิกเป็นธรรมชาติที่ไม่ประทุษร้ายได้แก่สภาพที่ไม่ประทุษร้ายในอารมณ์มีความไม่โกรธไม่ปองร้ายไม่เบียดเบียนเป็นมูลรากแห่งกุศลธรรมมีอาสีประการโดยเฉพาะลัคนาที่จตุกะคืออาจันทิกาลคโนวามีความไม่ดุร้ายเป็นลักษณะหรืออาวิโรธาลัคโนมีความไม่แค้นเคืองเป็นลักษณะอาคาตาวินะยาระโสวามีการกำจัดความอาฆาตเป็นกิจหรือปาลิลาหะวินายาระโสมีการกำจัดความเร่าร้อนเป็นกิจโสมาภาวะปัจจุปัฏฐานโนมีความร่มเย็นผ่องใสเป็นผลโยนิโสมนสิการะปัฏฐานโนมีการกระทำในใจต่ออารมณ์อันแยบคายเป็นเหตุใกล้สภาพของอโทสะที่มีความไม่ดุร้ายหรือไม่มีความเกรี้ยวกราดเป็นลักษณะเปรียบเหมือนมิตรผู้อนุบาลช่วยเหลือมีการกำจัดความอาฆาตหรือกำจัดความเร่าร้อนเป็นกิจเปรียบเหมือนกลิ่นจันหอมมีความร่มเย็นเป็นผลเปรียบเหมือนแสงจันทร์วันเพ็ญฉะนั้นคุณธรรมของอาโทสานี้ย่อมเป็นปัจจัยแก่ความหนุ่มสาวเพราะคนที่ไม่โกรธไม่ถูกไฟคือโทสะแผดเผาให้หนังเหี่ยวย่นเป็นริ้วรอยและให้ผมงอกย่องยังความเป็นหนุ่มสาวให้อยู่ได้นานๆขันติคือความอดทนต่อเหตุที่ทำให้เจ็บใจเมตตาคือความปรารถนาให้ผู้อื่นมีความสุขธรรมทั้งสองอย่างนี้องค์ธรรมได้แก่อโทสะเจตสิกนั่นเอง